คราวนี้เป็นแหนแดงนะครับ เลี้ยงไว้ในกล่องโฟมครับ กล่องโฟมพวกนี้ก็ใช้ปลูกพวกเอ่ออะโล โคโลคาเชียนะครับ ก็ใส่แหนแดงเข้าไปด้วยนะครับ ตอนนี้มันก็แตกออกเยอะแล้วนะครับนี่ครับ หนาตึบเลยนะครับ นี่แล้วก็จะมาเก็บเกี่ยวแหนแดงกันนะครับ แหนแดงนี่มีประโยชน์มากนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นะครับ เยอะนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรตักก็ได้มันหนานะครับ ได้เลยครับ แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเราจะไป ลดต้นทุนในการให้อาหารสัตว์แบบไหนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการ ลดต้นทุนนะครับ นี่คือแหนแดงที่เราหามาได้แล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วผมก็เลี้ยงไว้ในกล่องโฟมนะครับแหนแดงเลี้ยงไม่ยากนะครับ ถ้าให้ดีน้ำไม่ต้องเยอะนะครับเขาจะโตเร็วนะครับ แล้วก็ใส่พวก น้ำขี้วัวนะครับ ถ้ามีก้อนขี้วัวทิ้งลงไปสักอันสองอันนะครับสักก้อนสองก้อนนะครับเพราะให้น้ำเขาออกสีน้ำตาลน้ำตาลครับจะเจริญเติบโตเร็วนะครับ น้ำมันจำเป็นต้องเยอะนะครับ น้ำประมาณสองข้อมือเนี่ยเขาชอบนะครับ นี่ครับเราก็ได้แล้วนะครับ นี่ก็คือแหนแดงนะครับ อันนี้คืออาหารไก่นะครับผมเลี้ยงไก่ไม่เยอะนะครับผมก็ส่วนมากผมก็ซื้อเป็นถุงมานะครับ เทลงไปเลยครับ แหนแดงมันกินได้หมดนะครับ พวกสัตว์หนูกระต่ายวัวแล้วก็ไก่นะครับ ปลาก็กินได้นะครับ ปลาใครเลี้ยงปลากินพืชนะครับ โยนลงไปแป๊บเดียวหมดแล้วครับ พวกปลาดุกก็กินนะครับ เนี่ยครับ เราก็ได้แล้วอาหารไก่นะครับ ใส่เข้าไปเข้าไปนิดนึงนะครับ กะประมาณเอานะครับ ไม่มากไม่น้อยนะครับ แล้วไก่ผมไม่เยอะก็ประมาณนี้นะครับ มันมีทั้งไก่ทั้งหนูด้วยนะครับ เพราะว่าขายออกไปเกือบหมดแล้ว ช่วงนี้ไม่มีเวลาดูนะครับ เห็นไหมล่ะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ถ้าใครมีข้าวเปลือกจะให้ไก่ก็ใส่ข้าวเปลือกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะให้เป็น เอ่อ อีกส่วนหนึ่งจะให้เป็นไก่นะครับ ส่วนหนึ่งจะให้เป็นพวกหนูพวกกระต่ายนะครับ อ่ะมาแล้วนะครับ นี่คือข้าวเปลือกนะครับเดี๋ยวเราแบ่ง แบ่งไปเลย เยอะกว่าครับ วัวก็กินได้นะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้นะวัวก็ใส่ลำแล้วก็ผสมกันกับ เอ่อ ผสมผสมลำกับ ไอ้แหนแดงนี่นะครับ ให้กินนะครับ คอยดูนะครับ มันจะชอบมากเลยนะครับ ไก่บางตัวถ้าไม่มีแหนแดงอยู่มันไม่ค่อยอยากกินอาหารด้วยซ้ำนะครับ ถ้ามันเคยได้กินแล้วนะครับ คือพวกนี้จะมีไฟเบอร์สูงนะครับ ในแหนแดงนี่นะครับ มีจะมีธาตุอาหารสูงนะครับ โปรตีนนะครับ แล้วก็เป็นพวกไฟเบอร์นะครับ ไก่ที่ขังอยู่ในคอกนี่ควรจะได้กินแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันออกไปหากินอาหารตามธรรมชาติไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ไก่ใหญ่นะครับ ไก่ขนฟูนะครับ เอ้ยอย่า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  จะหมุนมาทางที่มันเห็นชัดๆหน่อย นะครับ แค่นี้มันก็อิ่มทั้งวันแล้วนะครับ แล้วก็จะลดต้นทุนได้นะครับ เรื่องอาหารนะครับ ดูไก่ตัวนี้ก่อนนะครับ เรื่องเนี่ยดูอกก่อนครับ เหนียงเต็มเลยอกแดงเลยครับ นี่คือความสมบูรณ์ของไก่นะครับ นี่คือ ตัวผู้ก็จะหน้าตาแดงเปล่งปลั่งแล้วก็ตัวเมียก็ ดูด้วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เห็นไหมผมไม่ค่อยได้อยู่กับมันมันจะแห่นิดนึงดูดูดูอ่าตัวเมียก็หน้าตาแดงเปล่งปลั่งครับ ตัวผู้ก็หน้าตาแดงเปล่งปลั่งเพราะว่า บ่งบอกถึงความสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราตัวไปดูตัวอื่นกันนะครับ นี่เป็นไก่แม่ลูกอ่อนนะครับ เหลือลูกมันนิดเดียวเพราะว่า เอาไว้ในคอกแล้วโดนงูกินนะครับ งูเยอะมันอยู่ใต้ป่านะครับ จะเป็นงูพวกงู งูกับงูกระปะนะครับหรือแถวบ้านเรียกงูกระบาช้างนะครับ ครับ แต่มันก็ได้กินกับแม่มันนะครับ แล้วเจ้างูอีกตัวหนึ่งคือตัวร้ายก็คือ งูแสงอาทิตย์นะครับ ภาษาไทยเรียกงูจิโกะนะครับ ตัวมันจะเงานะครับ นี่ก็เสร็จไปแล้วหนึ่ง ชุดเราไปดูอีก นี่ก็เป็นไก่อีกชุดหนึ่งนะครับ ไก่ผมมันจะอยู่กระจัดกระจายนะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะว่าผมเพิ่งย้ายเข้ามานะครับ ทุกอย่างมันยังไม่ perfect นะครับก็คือวางตรงไหนได้ก็วางตรงนั้นก่อนนะครับ นี่คืออาหารของมัน อ่า เยอะหน่อยสองตัวเห็นไหมครับ อันนี้มันมีอาหารกินอยู่ตลอดเวลามันก็เลยไม่ค่อยตะกะเท่าไหร่นะครับ นี่สายตะกะนะครับ สายตะกะต้องอยู่คอกนี้นะครับ มันเป็นไก่ไข่สี่ตัวนะครับ นี่ครับ นี่คืออาหารนะครับ แป๊บเดียวนะครับถ้าทิ้งลงไปนะครับ สายตะกะนะครับนี่ชอบกินผักเป็นอาหาร พวกนี้ชอบผักมากนะครับเพราะว่ามันกินผักมาตั้งแต่เด็กนะครับผมเอาให้มันกินพร้อมกับ พวกตัวใหญ่ๆนะครับ กำลังจะโตแล้วซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆครับตัวละสิบบาทเขาบอกว่าไก่ตัวเมียหมด เป็นไก่ไข่ตัวเมียหมดเขาบอกไม่รู้ว่าตัวเมียหมดรู้ว่าตัวผู้หมด ต้องรอดูอีกสักนิดนะครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ไก่พื้นเมืองนะครับ เป็นออกแนวไก่ชนด้วยนะครับพอดีผมไปเห็นมันอยู่ในป่ามัน มันตีกันกับไก่อีก ข้างบ้านนะครับไม่รู้ไก่ไก่ใครข้างบ้าน เห็นลีลามันถูกใจก็เลยขอซื้อเข้ามา ในราคาถูกๆนะครับน้ำหนักดีนะครับกินข้าวเปลือกกับแหนแดงเข้าไปนะครับแล้วก็ มีส่วนผสมของอาหารลูกไก่แล้วก็ มีข้าวปลายนะครับ ดูโครงสร้างเขาครับใหญ่เริ่มเทิมนะครับหนักไม่ต่ำกว่าสามโลนะครับ ตัวเมียก็ขนมันคลับเลยนะครับกำลังไข่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกไก่แจ้นะครับกำลังโซยกันเต็มที่นะครับ จริงๆแล้วมันมีอาหารอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็เลยไม่ค่อย ถ้าวันไหนที่อาหารขาดโอ้โหวิ่งไล่กันแบบจิกในมือเลยแหละครับ ไข่แล้วนะครับเนี่ย ข้อก็ยังไม่มาตรฐานเท่าไหร่ครับเพราะเราเพิ่งย้ายมาแล้วก็ ใช้วัสดุที่ไม่ได้ใช้แถวๆนี้แหละครับมาล้อมๆทำกันไป คือพอดีคิดได้ก็เริ่มเลยนะครับก็เลยไม่ค่อย perfect เท่าไหร่นะครับ แต่อย่างว่านะครับถ้าเรารอให้อะไรที่มัน perfect ก่อนแล้วค่อยทำก็ ตอนนี้ก็คงไม่ถึงไหนนะครับตอนนี้ก็มันก็มีเริ่มมีลูกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าหนูแกสบี้นะครับ ตื่น ตัวเมียนะครับ ว่างๆจะทำคอกให้มันใหม่อยู่นะครับ ให้สุขถูกสุขลักษณะมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าคอกมันสกปรกมากๆเดี๋ยวมันจะเป็นขี้เรื้อนนะครับ ไก่แจ้ครับไก่แจ้ส่วนมากผมจะเน้นไก่สวยงามกับไก่เนื้อนะครับเลี้ยงเอาพันธุ์มันไปก่อนครับเวลาเราอยู่ตัวมีทุนค่อยขยับขยายนะครับ ดีกว่าไม่เริ่มเลยนะครับนี่ก็เป็นแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ทรงสวยนะครับเป็นออกในแนวไก่ตีเหมือนกันนะครับเตะตัวเมียสลบเลยนะครับเนี่ย มันมีตัวเมียตัวดำเมื่อกี้ที่อยู่กับตัวผู้ผมเอาไปใส่ด้วยกันมันเตะสองทีสลบเลยครับ เอามาขังไว้นี้ครับ ปกติผมชอบไก่ชนนะครับแต่ไม่ชอบชนไก่นะครับคือชอบเลี้ยงไว้ดูสวยๆนะครับนี่ให้เอาออกไปชนเหมือนกับพวกเขาคงไม่ไหวนะครับ เพราะว่า เราไม่มีเวลาที่จะไปปั้นไก่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผมชอบลักษณะท่าทางและความสวยของมันแล้วก็ ความเป็นนักสู้ของมันนะครับ พวกลีลาชั้นเชิงก็พอจะรู้จักบ้างนะครับตามสไตล์ของผู้ชายนะครับ ก็กัดปลาตีไก่เป็นเรื่องปกตินะครับไก่ผีหลอกนี่มันอยู่ในสุ่มนะครับ อาหารมันอยู่ข้างล่างนะครับ มันก็เลยเขี่ยกันกระจุยกระจายเลยนะครับจริงๆแล้วต้องใส่แบบนั้นนะครับ มันจะได้เขี่ยไม่ได้นะครับมันจะเข้าได้แต่เฉพาะหัวของมันนะครับ แต่นี่มันเล่นเขี่ยหมดเลย อ้วนนะครับเนี่ย อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับก็จบคลิปแค่แค่นี้นะครับเอาวิธีการ ลดต้นทุนในการ ให้อาหารสัตว์มาให้ดูนะครับว่ามันทำแล้วมันลดต้นทุนแล้วมันลดคุณภาพหรือเปล่าครับ ไม่ได้ด้อยกว่าเดิมเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็ได้รับสารอาหารที่สูงขึ้นไปนะครับจากพืชนะครับเป็นพวกไฟเบอร์ช่วยในการย่อย อาหารของมันนะครับเป็นบทเป็นตัวช่วยในการบดย่อยอาหารของมันด้วยนะครับแล้วก็จะมีโปรตีนแล้วก็สารอาหารต่างๆจากแหนแดงนะครับ จากมีพวกไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ยังมีอีกสูตรหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมก็จะมาแนะนำ ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมแค่ถูกจำกัดด้วยสถานที่แล้วก็งบประมาณในการทำ คอกนะครับก็คือประสบการณ์นั้นพอก็พอมีนะครับแต่ว่ายังขาดงบประมาณนะครับ ก็ อันไหนพอแชร์กันได้ก็จะเอามาแชร์สู่กันดูแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับ จบคลิปแค่นี้นะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจากสวนโนนหอมสุขใจนะครับเราจะดูการพัฒนา ไปพร้อมๆกันนะครับสวัสดีครับ